ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
รักต่างวัยแต่หัวใจตรงกัน ไทด์ เอกพันธ์วัย หกสิบสอง ปี เปิดตัวคบทับทิมอัญญารินวัย สามสิบห้า ปี แม้อายุห่างกัน ยี่สิบแปด ปีแต่ความรักไม่มีข้อจำกัด ถือเป็นคู่รักจิตอาสาชอบช่วยเหลือคนทั้งคู่ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันทั้งประเทศที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่ควงกันไปลงพื้นที่ทำงานช่วยชาวบ้านอยู่บ่อยๆ และมักจะถ่ายคลิปเต้นมุ้งมิ้งลง ติ๊กต็อก ด้วยกัน ดูแล้วน่ารักชวนอมยิ้ม
There's nothing like it, not like the way you move.
ยิ่งพอได้รู้ว่าทั้งคู่คบกันมาเกือบ สาม ปี ก็ทำเอา เอฟ ซี ฟินจิกหมอนเลยทีเดียว ล่าสุดพี่ไทด์ได้พูดถึงความรักครั้งนี้ ยอมรับว่าหัวใจเป็นสีชมพู แฮปปี้มากกับสถานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนอนาคตจะแต่งงานกันไหม พี่ไทด์ก็บอกว่าให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า เพราะตัวเองก็อายุมากแล้ว ขณะที่พี่ท็อปก็ยืนยันถึงความหวานของคู่นี้ บอกเขามีความสุขกันมาก ด้านทับทิมเองก็ไม่ปฏิเสธทุกครั้งที่ถูกถามถึงความรักเธอก็บอกเลยว่ามีคนในใจแล้วไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด
ไม่ได้ปิดก็คือใช้ชีวิตตามปกติเลย แต่เราอาจจะไม่ได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าถ้าสังเกตดีๆทุกคนจะรู้เอง ซึ่งก็จริงอย่างที่เธอบอก เพราะแต่ละคลิปที่พี่ไทด์มาเต้นคู่กันนั้นก็ตะมูตะมีมากๆ แทบไม่อยากเชื่อเลยว่าหนุ่มใหญ่มาดแมนจะยอมทำอะไรกุ๊กกิ๊กแบบนี้กับเขาด้วย ย้อนกลับไปก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไทด์และทับทิมร่วมงานกันมานานมาก ทั้งถ่ายรายการถ่ายละครในจออาจจะรับบทเป็นพ่อลูกแต่ชีวิตจริงรับบทเป็นพ่อทูนหัวจ้า ซึ่งพี่ไทด์ก็ทำงานให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญู ส่วนทับทิมก็มาเป็นจิตอาสาช่วยในหลายๆอย่าง อย่างตอนที่ไปแจกจักรยานให้น้องๆจะเห็นเลยว่าคุณแม่ของทับทิมเองก็มาด้วย เรียกได้ว่าหลักนี้อยู่ในสายตาคุณแม่เป็นอย่างดี ไฟเขียวให้ทั้งคู่ได้คบกันคุณแม่เปิ้ลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทั้งแม่ทั้งผู้จัดการส่วนตัวของทับทิม ยืนยันว่าพี่ไทด์เป็นคนดีมีความเป็นผู้ใหญ่ทำให้แม่มั่นใจว่าจะสามารถดูแลลูกสาวของแม่ได้ ตัวแม่เองก็รู้จักกับพี่ไทด์มานานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ที่ทับทิมเป็นพิธีกรร่วมกัน แม่จึงรับรู้ทุกอย่างเห็นความสนิทสนมและพัฒนาการของทั้งคู่มาตั้งแต่ต้น ทุกวันนี้ทับทิมไปไหนแม่ก็ไปด้วยยังเป็นคู่ซีปาต้องโกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจ้า โดยพี่ไทด์ก็ให้เกียรติทับทิมเป็นอย่างมากวางตัวเป็นสุภาพบุรุษที่อบอุ่น และยังดูหนุ่มแน่นหล่อไม่เปลี่ยนแปลงมองผิวเผินนึกว่าเพิ่งจะเข้าเลขสี่ขณะที่ทับทิมปัจจุบันก็นับว่าเป็นนักแสดงที่เก่งรอบด้าน มีความสามารถรอบตัวล่าสุดก็เตรียมเดบิวต์ที่ประเทศมาเลเซีย เตรียมออกซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ท้าทายมากๆนะคะ กับการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายเพลงของประเทศมาเลเซียค่ะ
คู่นี้ทำให้เราได้เห็นเลยว่ารักแท้ไม่มีกำแพงใดมาขวางกั้นจริงๆ ที่สำคัญทั้งสองคบกันแล้วก็ยังพากันทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างไม่หยุด เป็นคู่รักใจบุญใจอาสาที่น่าชื่นชมมาก เชื่อว่าที่ทับทิมและพี่ไทด์ตัดสินใจออกมาเปิดตัวในวันนี้ก็เพราะว่าพวกเขาคงมั่นใจในความสัมพันธ์ของกันและกันแล้ว หลังจากศึกษากันมานานถือเป็นเรื่องราวดีๆที่ชวนให้ใจฟูจริงๆ ขอให้รักกันไปนานๆค่ะ